นี่เป็นหนังที่ฉายจากฟิล์มหนัง สิบหก มม.นะครับ เป็นการฉายจากฟิล์มจริงๆที่เหลือเรียกว่าฉายแบบเอาฟิล์มใส่เครื่องฉายนะครับแล้วก็ฉายแล้วก็เก็บภาพเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับยังไม่มีการปรับแต่งภาพนะครับ แต่ว่าที่ท่านเห็นภาพสั่นๆนะครับก็คือฟิล์มมันหดตัวนะครับรูน้ำเตยก็จะเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่า ฉายผ่านเครื่องเกือบไม่ได้นะครับ นี่เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับที่เราไปได้มาจากบริการพยงภาพยนตร์โคราชนะครับเก่าเก็บตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ฟิล์มลักษณะนี้ไม่ถูกฉายนะครับอยู่ในกล่องม้วนเล็กๆนะครับประมาณสักสามนาที เราก็นำมาทำ ฉายเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ก็ได้ภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่ไม่ได้ปรับแสงช่วยนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าพระอภัยมณีนะครับต๊อกบูมภาพยนตร์เป็นคนสร้างนะครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือครูรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับ พระเอกก็คือ มิตรชัยบัญชาแสดงเป็นพระอภัยมณีนะครับผู้หญิงคนนั้นก็คุณ มณีมณีวันนะครับนี่ป้าต๊อกแสดงเป็นฤาษีนะครับแล้วตัวเล็กๆนั่นก็สองคนก็คือตุ๊ตู่กับตุ๊ติ่งนะครับไม่รู้คนไหนนะครับ เป็นลูกชายแท้ๆของครูรังสีทัศนพยัคฆ์ ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ หนังออกเป็น วี ซี ดี แล้วนะครับโดยคุณโตพันธมิตรนะครับนำฟิล์มที่พวกเรามีอยู่นะครับของคุณสมชาย เอาไปเทเลซีนแล้วก็ไปพากย์เสียงนะครับแล้วก็ออกเป็น แผ่น วี ซี ดี ไปแล้วนะครับ แต่ว่าฟิล์มชุดนี้เป็นคนละตัวกันนะครับเป็นหนังตัวอย่างนะครับจริงๆก็ ก็คือก๊อปปี้นั่นแหละครับแต่ว่าใช้ฟิล์มค่อนข้างดีนะครับภาพก็เลยคมชัดนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะที่เห็นก็คือ ฟิล์มสั่นนะครับพอสั่นแล้วโฟกัสก็จับไม่อยู่นะครับก็จะมีบางส่วนชัดบางส่วนไม่ชัดนะครับ และนี่ก็คือหนัง สิบหก มม.ซึ่งพวกเรา ฉายจากฟิล์มจริงๆนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเก็บไว้นะครับแม้ว่าจะมีแผ่น วี ซี ดี แล้วนะครับแต่เราไปได้ฟิล์มมาเราก็ฉายนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นความแตกต่างนิดหนึ่งนะครับว่าหนังที่ไม่ค่อยฉายนะครับก็จะเป็นหนังที่ไม่ค่อยจะมีเส้นฝนนะครับไม่ค่อยจะมีร่องรอยนะครับ ไอ้ที่เห็นร่องรอยนี่ก็คือร่องรอยของความอับชื้นของฟิล์มหนังนะครับนี่คุณเพชรราชาวราชนะครับ เล่นเป็นผีเสื้อสมุทรนะครับเวลายังไม่แปลงกายก็จะเป็นคุณเพชรรานะครับ พอแปลงกายออกไป ก็จะเปลี่ยนตัวแสดงนะครับเป็นคุณ ศรีสลักทองธาราหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ที่โรงหนังศาลาเฉลิมบุรีครับ นี่เป็นฉากเกือบท้ายๆเรื่องนะครับที่ พระอภัยมณีตัดสินใจเป่าปี่เพื่อที่จะ ฆ่าหนังยักษ์นะครับ เป็นหนังตัวอย่างนะครับประมาณสักสามนาทีแต่แปลกใจนะครับว่าก๊อปปี้นี้ทำไมไม่ซ้อนตัวหนังสือขึ้นให้เห็นนะครับว่าเป็นหนังตัวอย่างนะครับ และนี่ก็คือหนังยักษ์นะครับก็คือคุณศรีสละทองธารา นี่ผมฉายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคุณเปรมชัยนะครับเสื้อสีแดงเมื่อสักครู่นะครับนี่ก็คือคุณเพชรราชวราชนะครับที่ แสดงเป็นหนังยักษ์นะครับแล้วก็ตอนนี้จับคุณ พระอภัยมณีมิตรชัยบัญชามานะครับก็ถูกถีบนะครับ เด็กชายตุ๊ดตู่ตุ๊ดติ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้สักทีนะครับนี่คุณมณีมณีวันนะครับที่เป็น เงือกนะครับ มิตรชัยบัญชาครับ นี่ฉากนอนฝันนะครับว่ามี เหมือนมีเทวดานะครับมา ฆ่านะครับ แล้วในที่สุดพระอภัยมณีก็หลบหนีไปนะครับนางเงือกช่วยนะครับแล้วก็มีผีน้ำนะครับ ออกมาเพื่อที่จะขัดขวางนะครับแต่ว่า ลูกชายนะครับลูกชายตัวเล็กๆลูกชายของพระอภัยมณี ชื่ออะไรล่ะครับลองนึกดูนะครับ สิบหก มม.ในสมัยก่อนนะครับนี่เป็นฉากที่ ถ่ายตอนกลางวันนะครับแต่เอาไปทำเป็นฟิล์มที่ฉายตอนกลางคืนในถ้ำนะครับ ก็ออกแนวตลกที่หนึ่งนะครับคาดว่าทุกคนคงจะได้ดูจาก แผ่น วี ซี ดี นะครับที่ทำออกจำหน่ายแล้วนะครับพวกนี้เป็นมุกตลกนะครับ ฟิล์มหนังเรื่องนี้เป็นฟิล์มที่เหลือก๊อปปี้สุดท้ายนะครับอยู่ที่ บริการพยงภาพยนตร์จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ คุณโตพันธมิตรซื้อมานะครับแล้วก็เพื่อนผมซื้อต่อครับ เอาไว้ฉายดูนะครับตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่แม่สอดนะครับ แต่ว่าเคยเอาไปฉายที่เฉลิมกรุงในงานรำลึกมิตรชัยบัญชาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นทีมคุณโตพันธมิตรนั่นแหละครับพากย์เสียงแล้วก็ทำเป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับ เวลาท่านดูภาพจากแผ่น วี ซี ดี ท่านเห็นว่าสีสันอาจจะไม่เหมือนกับฟิล์มต้นฉบับนะครับเนื่องจากว่า กระบวนการทำแผ่น วี ซี ดี หรือว่าวิธีตัดต่อหนังนั้นเขาจะเติมสีเติมแสงเข้าไปนะครับก็ทำให้ สีจะไม่เหมือนกับฟิล์มที่เหลือเหมือนที่เราเห็นในจอแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราไปดูจากเครื่องฉายนะครับที่ฉายออกจากเครื่องฉายแล้วก็ ส่องไปที่จอหนังนะครับสีสันก็จะไปคนละทางนะครับเนื่องจากว่า ระบบกล้องวิดีโอในสมัยก่อนหรือว่าระบบเครื่องฉาย เรียกว่าอะไรมันไม่สัมพันธ์กันนะครับก็เลยเก็บภาพได้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ ถ้าเรานำฟิล์มเหล่านี้นะครับถ้ายังมีฟิล์มอยู่นะครับไปสแกนฟิล์มใหม่เป็น สี่ เค นะครับก็จะได้สีทึ่ง คมชัดแล้วก็ภาพเหมือนจริงนะครับอาจจะชัดกว่าต้นฉบับนะครับซึ่งบางทีชัดเกินไปก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมันหลอกนะครับ คนโบราณอย่างเราดูหนังมันต้องมีลักษณะของแสงของเงานะครับให้เห็นนะครับ ชัดเกินไปก็ดูไม่สนุกนะครับไม่ชัดก็ไม่สนุกนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้แหละครับ